สำหรับรถยนต์โมเดลใหม่อีกหนึ่งรุ่นที่เป็นไฮไลท์ในบูธของ BYD นั่นคือกระบะน้องใหม่ Shark 6 ถูกนำมาโชว์ตัวในงานอีกครั้ง ที่สำคัญคือเปิดราคาออกมาแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นราคาคาดการณ์แต่กลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้างไม่น้อย โดยตัวรถจะมาในรูปแบบ Plug-in Hybrid ถูกนำเข้าทั้งคันนะครับ พร้อมเปิดจองสิทธิ์จำนวนจำกัดเพียง 500 คันเท่านั้น กระบะ BYD SHARK 6 ก่อนหน้านี้ได้สร้างปรากฏการณ์ในตลาดออสเตรเลีย สามารถส่งมอบจนทำยอดขายแซงหน้าแบรนด์คู่แข่งหลายค่าย โดยการบุกงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้ BYD เผยว่าจัดเต็มทั้งออปชั่นและสมรรถนะที่ได้จากขุมพลัง PHEV ที่มีเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 135 กิโลวัตต์ หรือ 184 แรงม้า แรงบิด 260 นิวตันเมตร ทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ด้านหน้าให้กำลัง 170 กิโลวัตต์ ด้านหลัง 150 กิโลวัตต์ ทำให้มีพละกำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ 321 กิโลวัตต์ หรือ 436 แรงม้า แรงบิด 650 นิวตันเมตร เคลมอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา 5.7 วินาที มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 29.58 กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยการชาร์จไฟ AC อยู่ที่ 7 กิโลวัตต์ ส่วนการชาร์จไฟ DC 55 กิโลวัตต์ ทำให้การเติมพลังงานจาก 30-80% ใช้เวลาเพียง 15 นาทีเท่านั้น และการวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วน ตามมาตรฐาน NEDC ให้ระยะทางสูงสุด 100 กิโลเมตร โดยการเปิดราคาในครั้งนี้ BYD แจ้งว่าเป็นราคาคาดการณ์นะครับ อยู่ที่ 1,699,900 บาท ค่าตัวถือว่าใกล้เคียง Raptor จาก Ford ซึ่งนี่เป็นราคาจากการนำเข้าทั้งคัน และช่วงล่างด้านหลังแบบอิสระไม่ได้ใช้แผ่นแหนบ ยังไงก็รอราคาสุทธินะครับ เชื่อว่าราคาน่าจะถูกกว่าคาดการณ์พอสมควร ตอนนี้เปิดจองสิทธิ์จำนวนจำกัดเพียง 500 คัน โดยรถคันแรกในการส่งมอบจะมีขึ้นภายในวันที่ 30 กันยายนนี้ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อที่บูธ BYD ภายในงาน Motor Show 2025 หรือโชว์รูม BYD ใกล้บ้านทุกสาขา และทุกคนคิดอย่างไรกับปิกอัพน้องใหม่ที่มาพร้อมราคาประมาณ1.7 ล้านทอน100 สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ